สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับผม คืนวันที่ 14 กันยายน 2567 อีหยังล่ะเจ๊
ไก่บิน ไก่บินลง
ไก่บินบ่ท่านผู้ชม ป๊าด ไก่ย่าง
งามๆ บ่าวเฒ่า
คือย่างงามแท้
จักมันเป็นนำอารมณ์
เอา สวัสดียามเย็นครับ เจ๊คนสวยเจ๊กิ๊บเก๋พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ดิ
มากินข้าวนำเจ๊ หอมหยังบ่เป็นท่านผู้ชม ป๊าด ตำบักหุ่งคือหอมแท้เจ๊
โอ้ย จักเป็นจังได๋ เป็นตาแซ่บบ่ ถามแม่หมู แม่หมูเป็นคนซิมค่ะ
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง เจ๊แล้วว่าตำแบบอีสาน อีสานเฮาตำ
แม่น
แต่ว่าคือหอมคักแท้ เบิ่งไก่ย่างพี่น้อง อันนี้ไก่บ้าน
ไก่บ้านสองตัวพุ่นนี่บ่าวเฒ่า
ไก่บ้าน อันนี้
ย่างเท่าไหร่เบิด ตับให้ตัวบ่าวเฒ่าว่ามักเนาะ แม่หมูบ่ต้องกิน
เด็กน้อยกินบ่ได้ มันว่ามันดื้อ มันมึน มันหยาบ
ไปว่า
เอา
กินบ่ได้
เอากินรสแม่หมู กินรสท่านผู้ชม เอา
บ่ให้อีหลีนี่
เออ พันจะให้กิ้งลงนี่เด้อ กินเลย เบาๆ เท่าจะพี่ดอก เนื้อ ท่านผู้ชม ยังเจยังเดียวบ่ในเตา
ในเตายังมีค่ะ สองโตเนาะบ่าวเฒ่า
นะครับ มากินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อ
เอ้า
มื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งนะครับผม เพราะว่าคืนนี้พี่น้องนะครับผม จะเปิดตัวโค้งสุดท้ายเซียนใหม่พี่น้อง เซียนกร เซียนกรโคราช
เขาเคยออกคลิปกับบ่าวเฒ่าไปคุณ
ยังครับ ยังนะครับ
โอ้ ครั้งแรกใช่ไหม
งวดนี้พี่น้องจะเปิดตัวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรเพิ่นก็ว่าเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ
หมู
จะลงให้ FC ได้เห็นก่อน ได้แนมเบิ่งก่อน
ขอบคุณไหม
นะครับ คุณนะ
กับอันนี้กินกับตำบักหุ่ง
ข้าวปุ้นก็มี ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ เจนึ่งใหม่ๆ
นึ่งใหม่ๆ ทุกอย่างฮ้อนหมด
คืออย่างแน่นอน อย่างเซียนเนาะเจเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ย่างไก่งามพี่น้อง ถามว่าเบิ่ง เบิ่งเห็นแท้ๆ พี่น้อง ไก่บ้านสองตัวดินี่พี่น้อง ตำบักหุ่งกับตำแบบบ้านๆ ตำอีสานเฮา เบิ่งท่านผู้ชม
แม่น
น้ำลายไหล ฝีมือเจบ่ต้องห่วง เบิ่ง
นี่แซ่บอีหลีบ่าวเฒ่า
เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งหุ่นแต่ละคนพี่น้อง เจ บูนี่แหมแม่หมู บ่าวเฒ่าก็บ่ใช่ย่อยแล้วพี่น้อง กลมอุดหลุดนะ กลมไปหมดแล้ว แล้วก็ตาวินอยู่พุ่นท่านผู้ชม เบิ่งตาวิน
ตาวินนางจอย อันผู้ใดจอยไปเขาแกล้งนะ
เออ พี่น้อง มีแต่ผู้กลมๆ นะครับ กินแซ่บกินนัวนะครับผม เอากินข้าวแล้วนะครับ จังไปฟังนำกันเด้อครับ นัดเพิ่นไว้ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ คลิปนี้อาจจะลงให้เช้าวันที่ 15 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าดึกแล้ว FC อาจจะพักผ่อนนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้ตอนเช้าวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ เปิดตัวพี่น้อง ให้เห็นก่อนว่าแนวทางเพิ่นเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะ ซ้อมไว้เบิ่งก่อน จะเดินดีคือเพิ่นว่าบ่พี่น้องนะครับ ก็จะลงให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เซียนกรโคราช อันนี้
ให้ นี่ครับ ตาวิน
ของตาวิน เพราะว่าตาวินจะต้องกินยาก่อนพี่น้อง กินยาก่อนกินข้าว
เจ๊จะเสิร์ฟจังสีซุมื้อ FC เพิ่นว่าเห็นกินนำกันเฮา
FC เพิ่นถาม FC เพิ่นก็ว่าอยู่ เจ๊
ฮะ
ตาวินคือบ่มานั่งกิน <laughs> นี่แหละครับ ตาวินเพิ่นจะยังทันได้กินพี่น้องนะ เพิ่นจะกินยาก่อนกินข้าว
กินยาก่อน
ถ้าเป็นบางมื้อตาวินมันก็มานั่งกินนำอยู่พี่น้อง
กินยามลูกเขยลูกสาวมา ยามนี้เพิ่นก็กิน เพิ่นซ่าแหมบ่าวเฒ่า สดเป็นชั่วโมงจังอิ่ม
เออ ก็เลยบ่ได้กินพร้อมกัน
แม่น เรียกบ่าวเฒ่าก็นั่งกินอยู่ผู้เดียว เจ๊กับเขาเนี่ย
<laughs> เอาพี่น้องกินข้าวก่อนท่านผู้ชมนะครับเนาะ จังไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ ถือว่าเปิดตัวโค้งสุดท้ายงวดแรก เซียนกรโคราชนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนพี่น้อง
ค่ะ มา
ครับ มา ปู๊ หอมตำบักหุ่งท่านผู้ชม
หอมเลยมึง
หอมอีหลีนะเจเนาะ
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับผม ประมาณนะครับ จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ เปิดตัวโค้งสุดท้ายนะครับ เซียนกรโคราชนะพี่น้อง เพิ่นว่าสูตรเพิ่นเดินดีนะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 จะลงให้เอฟซีได้เห็นได้เบิ่งไว้ก่อนพี่น้องนะครับ จะเดินดีคือเพิ่นว่าบ่ ซ้อมเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เอา ตอนนี้เพิ่นอยู่ในสาย สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีเซียนกรโคราชนะครับผม
ครับผม
สูตรนี้เดินดีเลยครับเซียน
ครับ เดินดีครับ สูตรนี้เดินดีครับ
ถือว่าเปิดตัวนะเซียนกรนะ
ครับผม
เปิดตัว ให้เอฟซีซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ครับ
เพิ่งจะลงงวดแรก
ครับ ครับผม
มั่นใจป่ะครับเซียนสูตรเนี่ย
มั่นใจครับ มั่นใจ มั่นใจครับ
มั่นใจ คำนวณมาโดนแล้วบ่ หรือจังไหน
คำนวณมานานแล้วครับ สมุดมดเป็นเล่มๆแล้ว แต่ว่าไม่เคยให้แนวทางใคร เห็นติดตามบ่าวเฒ่ามานาน
ครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ถือว่าโชคดีพี่น้อง เอาเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องรอ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องนะครับ ลงให้เอฟซีเลยนะครับ เซียนกรโคราชนะครับผม
ครับผม
ครับ 16 กันยา 67 ว่ามาเลยครับเซียนกร
วิ่งบน 1 ครับ วิ่งบน 1 มั่นใจมากครับ
วิ่งบน 1
ครับผม
1 นี่มาเลยใช่ไหมบนเนี่ย
ครับ ผมมั่นใจ 1 มา เพราะว่าสูตรมันชนกันสี่ ก็มันกระทบกันสี่ทีครับ
ครับผม
สูตร 1 นี่ ถ้ามันกระทบกันนี่ มันมีโอกาสมาสูงมาก
กระทบกันคือ กระทบกันคือชนกันใช่ไหม ชนกันเป็นว่าเซียนกร
ชนกัน
ครับ
ชนกันหนึ่ง ชนกันสี่ตัว
ชนกันสี่ตัว ชนกันที่ 1
ครับ
ครับผม
ครับ
จับคู่ให้กี่คู่ครับ เช่นกัน
จับคู่ก็มี 19
ครับ
6 ครับ
19 กับ 16
ครับ ครับ บนครับ บน
สองคู่
ครับ สองคู่ มั่นใจ มั่นใจครับ
19 กับ 16
ครับผม
ครับ ชุดสามตัว
สามตัวมี 519 516 ครับ
ครับ มีตัวรองไหมครับ
ตัวรองเนี่ย ถ้าหลักร้อยมันปิ้น 5 มันจะไป 0 นะ 019 16 นะครับ
ครับ ถ้าตัวรองคือ 019
ครับผม
กับ 016
ครับผม ครับ
ตัวรองนะครับผม ตัวเน้นคือ 519 516
ใช่ ใช่ครับผม ครับผม
019 016 นี่ตัวรอง
ครับ
นะครับ เด่นทั้งสองคู่ป่ะครับ หรือจังไหน
เด่นสองคู่เลยครับ
19 กับ 16 นี่ป่ะครับผม
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
สามตัวนี้เน้นที่ 519 กับ 516
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตัว 019 016 นี่เป็นตัวรอง
ครับ ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ชุดล่างครับผม
ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง 76 ครับ
ครับ ล่างนี่มีตัววิ่งไหมครับ
54 ครับ
ล่างมีตัววิ่งไหมครับผม
สูตรของผม ผมไม่เคยทำตัววิ่ง ผมทำแต่สองตัวตรงเลย ถ้าออกออกตรงๆเลย งวดที่แล้วทำได้ 94 ออก 94 เลย สูตรที่หนึ่ง
เอา
ครับ
ล่างไม่มีตัววิ่งนะครับ สูตรล่างไม่มีตัววิ่ง มีแต่ตัวตรงๆเลย เพราะว่างวดที่แล้วได้คุย
ตรงๆเลย
มีคู่ไหนนะครับ
76 ครับ
76
สูตรหนึ่ง
ครับ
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 สูตรสอง 54 ครับ
54 ครับ
32 ครับ
ครับ
สามหางเนี่ยครับ ถ้าออกก็ออกตรงๆเลยครับ ล่างเนี่ย
สามคู่ท่านผู้ชม ถ้าออกออกตรงๆ
แค่นี้ครับ ครับ
เอาท่านผู้ชม เด่นทุกคู่แม่นไหมครับ เด่นทุกคู่
ครับ เด่นทุกคู่ครับ มันจะสลับหมุนเวียนกันออกอยู่งี้ครับ สูตรล่างเนี่ยครับ
76
สูตรนี้หลุด มันจะมาเข้าสูตรนี้ครับ
76 54 32 พี่น้องท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ลองเอาเป็นแนวทางนะครับ
งวดแรกนะครับ เปิดตัวลงให้โค้งสุดท้าย
สูตรดับของผมก็เดินดีนะ สูตรดับของผมอะ
ดับตัวไหนครับ
ที่ส่ง ดับ 3 บนครับ
3 ดับบน
ครับ
ครับ
ล่างดับ 8 ครับ
ล่างดับ 8 นะครับท่านผู้ชม อ้าว
ดับ 8 ครับล่าง ดับ 3 บนทุกหลัก
3 ดับบนทุกหลัก
ครับผม
8 ดับล่างทุกหลัก
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม ที่ว่าก็เป็นเซียนคำนวณมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นก็อยากให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีเบิ่ง เพิ่นว่าบ่ลงก็ได้
ครับ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า เอา ถือว่าเปิดตัวให้เอฟซีได้เห็นก่อน จะแม่นคือเพิ่นว่าบ่ จะเดินดีบ่
ครับ
นะครับ
ครับ
บ่าวเฒ่ารบกวนเท่านี้ครับเซียนกร
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่สาวมาแล้วนะครับ กินข้าวแลงเรียบร้อย
กินแล้ว
อุ้ย คือทาแป้งมือลุยแท้มื้อนี้ เอาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเซียนกรก่อนนะพี่น้องเนาะ เปิดตัวโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง วิ่งบนนะครับ เพิ่นให้วิ่งบน 1 นะครับ เพิ่นก็ว่าสูตรเดินดีนะครับ คำนวณมาโดนแล้ว คำนวณมาหลายปีแล้วนะครับ จับคู่ให้ 19 16 นะครับ สามตัวหลักร้อยนะครับ 519 516 นะครับ ถ้า 5 ไม่มา เพิ่นว่าจะมา 0 พี่น้อง หลักร้อยได้ 5 กับ 0 019 016 เป็นตัวรอง 519 516 เป็นตัวเด่น 19 16 เป็นตัวเน้นชุดบน ล่างถ้ามามาตรงๆ พี่น้องเพิ่นว่า ถ้ามามาตรงๆ นะครับ 76 54 32 นะครับ สามคู่เน้นทั้งสามคู่ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดับพี่น้องจดเอาเด้อครับ ดับบนนะครับ เพิ่นว่าดับบน สูตรเพิ่นดับ 3 ดับล่างดับ 8 นะครับ ดับล่างดับ 8 เอา จะแม่นของเพิ่นบ่นะครับ บ่าวเฒ่าลงให้ซ้อมไปเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ซ้อมไว้ดูก่อนจะได้เห็นนะครับ งวดหน้าถ้าแม่นนะครับ ก็จั่งไปรับชมนะครับ ต่องวดของเพิ่นนำกันนะครับ เซียนกรโคราชพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ บ่หลายคู่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าสูตรเพิ่นเดินดีพี่น้อง สูตรล่างนี่เพิ่นว่าได้ 94 ตรงๆ เลยงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรดับบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าดับล่างดับ 8 ดับบนดับ 3 แต่ว่าเอฟซีนี่อยากได้แต่เลขเด่นพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอ บนเน้นให้สองคู่ 19 กับ 16 นะครับท่านผู้ชม สามตัว 519 516 นะครับ ตัวเน้น ตัวรอง 019 016 นะครับ ล่าง 76 54 32 ถ้ามามาตรงๆ แคปหน้าจอ ซ้อมไปเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับผม เอามาคุยกับพี่สาวต่อ <laughs> เป็นไงมื้อนี้ได้เมนูหยัง
ปิ้งไก่
ซื้อไก่มาให้ ไก่บ้าน ซื้อมาจากตลาด ตลาดสดหนองหลวงพี่น้อง ตลาดสดตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน
แฟนจะอบ
จะอบบ่ ปิ้งตัวหนึ่ง
ปิ้งตัวหนึ่ง
เป็นไก่บ้านพี่น้อง ไก่โตกำลังพอดี บ่เอาไก่แก่ปานใด
ไก่แก่
ปิ้งมัน
ปิ้ง
จังบ่มัน กินไก่
จังบ่มัน ไก่กิน
จังได๋ เพิ่นมักแซ่บบ่ นัวบ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ปิ้งไก่อย่างเดียวบ่มื้อนี้
ปิ้งไก่กับอัน ปิ้งไก่กับนึ่งไข่จังหั่งนะ
อ๋อ นึ่งไข่หั่ง ซื้อตลาดบ่
ซื้อมาจากของแถม
เออ ไข่หั่งๆ เขาเรียกว่าไข่ลูก ไข่หั่งๆ พี่น้อง ไข่หั่งๆ บ้านเฮาเอิ้นไข่หั่งๆ
บ้านเฮาเอิ้นไข่หั่งๆ
เออ อะไรยายลมมันซื้อหยัง ยายลม
ฮะ
ยายลมมันซื้อหยัง เพิ่นได้หยังมา
ปิ้งตับไก่ ปิ้งตับไก่ แคบหมู
อ๋อ
เออ อันลูกชิ้น มาเล็กน้อย
จังว่ามื้อนี้เลยแวะตลาดซื้อไก่ บ่าวเฒ่าก็ได้ไก่ไปปิ้ง ปิ้งไก่กัน ซื้อมาสี่ตัว ให้ เลยมาแบ่งให้พี่สาวสอง ผมก็ไปสองตัว ปิ้ง
นัวดีวะ เอาไปแต่
นัว เหลือง เอาแล้วก็หมัก
น้ำมันหอย
หมักหลายอย่าง ใส่เครื่องหลายอย่างพี่น้อง หมัก
แม่นแล้ว
หมักหลายอย่าง ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
อันนี้ใส่รสดี
เอานะครับเนาะ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณเซียนกรเด้อ เซียนกรโคราชพี่น้องนะครับ ถือว่าลงให้เพิ่นเปิดตัวโค้งสุดท้ายพี่น้อง ให้ได้ซ้อมเบิ่งให้เบิ่งไว้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ